สวัสดีครับ อ่า พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมทอด UpperToys นะ วันนี้จะมีโดรน เจ๋งจริงๆ อันนี้แบบเจ๋งสุดๆ เทคโนโลยีใหม่มาก อ่า เขาเรียกว่าคือไม่ต้องใช้ จี พี เอส แต่มันบินนิ่งอยู่กับที่ได้ วางรีโมทกับพื้นได้เลยนะครับ มันชื่อรุ่นว่า XK x300 มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูรีวิวในกล่องกันก่อน แล้วค่อยมาอธิบายการใช้งาน รุ่นนี้นะครับ นี่จะมีทั้งแบบรุ่นมีจอในมีจอ FPV แบบ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะฮะ จะส่งสัญญาณภาพได้ไกลนะครับ อ่า ตามสเปคเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แต่ผมทดลองจริงก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อยู่ แต่ว่าสภาพพื้นที่สัญญาณรบกวนต้องมีไม่มากนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น FPV Wi-Fi คือ ใช้โทรศัพท์มือถือเราเป็นตัวมองภาพสดนะครับ ผ่านมือถือนะ บังคับผ่านแอปได้นะครับ แต่ระยะเนี่ยเขาบอกมาว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตร อ่า อาจจะประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ระยะนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัว รุ่น Wi-Fi ก็มีตัวโดรน มีรีโมทนะฮะ มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ มีใบพัดสำรองอีก สี่ใบนะครับ ตัวจับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ อ่า กล่องชาร์จ แบตทำออกมาดูดีอีกแล้ว เป็นแบตสล็อตนะฮะ จะได้ จะได้เรื่องน้ำหนักโดรนและ ซี จี ที่ ที่ไม่แกว่งนะแบตอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวนี้โดรน ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เขาทำแบตสล็อตมาหมดแล้วนะ ดูดีทีเดียว มีมากถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองพัน มิลลิแอมเลยเนี่ย เขาบอกว่าเขาบินได้ตั้งอะไรนะ อ่ารุ่นนี้บินได้ตั้ง สิบหกถึงสิบแปด นาทีเชียวนะครับ มันบินได้นานมากเหมือนพวกโดรนหลายหมื่นเลยอะหลักนี่เลยนะฮะ สิบหกถึงสิบแปด นาที flight time คือระยะเวลาในการบินนะครับ อ่าถ้ารุ่น ห้าจุดแปด จี เนี่ย สัญญาณภาพได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร L ก็สัญญาณการบังคับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ผมลองลองดูแล้ว สองร้อย ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วระยะที่ แปดสิบ เมตรก็มองแล้วเริ่มเริ่มลำบากแล้วนะ เทคโนโลยีใหม่ Optical Flow Positioning Extreme ก็คือเขาจะล็อกตำแหน่งอยู่กับที่โดยเราวางรีโมทได้เลย จี พี เอส ก็ไม่ต้องง้อไม่ต้องมามัว วน อ่าทำตัววนๆเพื่อจะที่จะหาสัญญาณ จี พี เอส ไม่ต้องรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ได้เลย บินในบ้านยังได้เลยครับในบ้านยังนิ่งเลย ความนิ่งอ่ะต่อไปมาดูรุ่นจอ รุ่นรุ่นจอ ก็จะมีจอ FPV มาให้อย่างที่บอก ข้อดีของรุ่นจอเนี่ย เวลาเราบินไกลๆเนี่ยหรือสูงๆเนี่ยสัญญาณภาพมันจะไม่แหลกหมายถึงว่า สัญญาณรบกวนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีมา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 ยุ่งกับรุ่นจอได้แต่ถ้ารุ่น Wi-Fi เนี่ยถ้ามีสัญญาณ Wi-Fi เยอะมันอาจจะทำให้ภาพดีเลย์บ้างนะครับผม อ่าก็ระยะภาพก็จะได้ไกลกว่ารุ่น Wi-Fi แต่ก็แล้วแต่ชอบรุ่น Wi-Fi มันก็จะบังคับผ่านแอปได้ด้วยนะฮะขีดเส้นบินได้ อ่าเรามาดูที่ อุปกรณ์กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายรุ่นนี้ก่อนรุ่นที่เป็นจอ FPV นะครับผม โอเค ก็ รุ่นนี้จอเนี่ยสามารถบินพร้อมกันได้แปดลำมันจะจูนสัญญาณ ให้ลำต่อลำได้หมายถึงภาพจะไม่กวนกันนะอ่าส่งสัญญาณได้ไกลนะครับเป็นร้อยเมตรเลยนะร้อยเมตรบวกนะฮะร้อยเมตรตามสเปคบอกร้อยยี่สิบถ้าจออ่ะ รีโมทก็บอกว่าอ่าระระยะสัญญาณบังคับก็บอกว่าร้อยร้อยเมตรกว่าเหมือนกันแต่ว่าบังคับจริงๆอ่ะสองร้อยเมตรก็ได้อยู่แต่ว่า มันไกลไปมันจะมองไม่เห็นบินอยู่ในระยะสายตาดีที่สุดโอเคมาดูกันทีละอย่างดูตัวลำก่อนแล้วกันเนาะ อ่าเรามาดูตัวลำกันก่อนอันนี้ผมใส่การ์ดกันใบเข้าไปแล้วเขามีการ์ดกันใบมาให้ด้วยนะครับ คือโดรนอ่ะมันจะเป็นเหมือนโดรนไซส์กลางแต่จริงๆถ้าเทียบกับกำลังมอเตอร์ มันก็คือเป็นกำลังเหมือนมอเตอร์โดรนไซส์ใหญ่เลยบินสู้ลมเมื่อกี้ผมลองอ่ะยอดไม้พิวๆอย่างเงี้ยสู้ได้สู้ลมได้สบายเลยนะ โอเคแบตเป็นแบตสล็อตนะฮะเดี๋ยวนี้โดรนจะทำเป็นแบตสล็อตหมดแล้ว บินได้ตั้งสิบหกถึงสิบแปดนาทีถือว่านานมากนานเหมือนพวกโดรนสามสี่หมื่นเลยนะนานมากเป็นรุ่นที่บินได้นานมาก เสียบเข้าไปมีล็อก มีไฟบอกแบตด้วยสี่ขีดนะฮะเราจะได้รู้ว่าโดรนเราเนี่ยแบตเหลือเท่าไหร่นะครับผมเจ๋งมาก กล้องนะ เป็นเลนส์กล้องแบบเลนส์ใหญ่ จะบอกว่าภาพชัดมากกล้องรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ Memory Card เสียบเข้าไปในกล้องได้เลยนะครับ Memory เขาจะมี Memory Card ให้สี่กิก ทั้งสองรุ่นมี Memory Card เสียบกล้องให้ รุ่นนี้ก็จะบันทึกลงเมมโดยตรงเลย ส่วนรุ่นที่เป็น Wi-Fi ก็จะบันทึกลงเมมโดยตรงได้ด้วย แล้วก็บันทึกลงโทรศัพท์มือถือเราได้ด้วย อ่า ถอดได้เปลี่ยนได้นะครับ กล้อง เวลาเราฝึกบินเรากลัวจะตกก็ถอดกล้องออก แต่รุ่นนี้ตกยากมากครับ ใครตกได้ก็นับว่าเก่งแล้วเพราะมันตกยากจริง มัน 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 มันตึงอยู่กับที่ อ่ะ ที่สำคัญเทคโนโลยีที่นำเสนอของรุ่นนี้ เขาเรียกว่า Optical Flow Sensor นี่มันจะมีเลนส์เล็กๆ เห็นไหม อ่า Optical Flow เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยให้เข้าใจแล้วกันเนาะ มันก็คือตัวเซนเซอร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นกล้อง กล้องเซนเซอร์เนี่ย ตัวที่อยู่ใต้ลำเนี่ย เขาจะจับพื้นที่ อ่า ด้านล่างพื้นว่าเป็น เป็นลักษณะยังไง แล้วเขาก็จะตึงเขาไว้ให้อยู่ในพื้นลักษณะที่เขามองเห็นนะครับ เราจะบินย้ายที่เขาก็จะจำตรงนี้ อ่า เรา เราบินย้ายไปซ้ายเขาก็จะจำตรงท่านซ้ายขวาขวา คือแล้วแต่ตำแหน่งที่เราบินไปเลยเขาจะจำ ไม่ต้องมามัวแบบ อ่า ทำ calibrate เข็มทิศเหมือนโดรน จี พี เอส ที่เราต้องมาแบบหมุนแกน X สองรอบ แกน Y สองรอบอะไร ไม่ไม่ต้องทำเลย อันนี้เปิดโดรนเปิดรีโมทมา calibrate นิดเดียว calibrate แค่เอียง stick เหมือนโดรนทั่วไปซัดได้เลยนะครับผมสะดวกมากรุ่นนี้ มันเป็นสามใบพัดสามแฉก ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทำไมมันใบพัดมันแปลกจังเคยเห็นได้แบบใบพัดสองแฉก ใบพัดสามแฉกเนี่ยมันจะทำให้โดรนบินได้นิ่งขึ้นนะครับกำลังอ่าเขาเรียกว่าหน้าหน้าในการรับลมเนี่ยกินลมเนี่ยมันมากขึ้นอ่าแล้วรูปทรงโฉบเฉี่ยวมาก รุ่นนี้มันเร็วตามมือ ถ้าเราเร่งรีโมทไปหน้าสุดมันก็จะเร็วมาก เร่งเบาๆมันก็จะไปเบาๆ คือการสู้ลมของเขาเนี่ยไม่ต้องมากังวลเลย ส่วนระยะที่จะบินสูงขึ้นไปมันจะตึงได้กี่เมตรเนี่ยเดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่ามันจะทำได้ยังไง ต้องดูกล่องบอกมาก็อีกอย่างหนึ่งแต่เราต้องดูว่าทำได้จริงขนาดไหนทำได้เหมือนกล่องหรือดีกว่ากล่องไหมเราต้องดูกัน ต่อไปเดี๋ยวจะอธิบายรีโมทให้ฟัง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูรีโมทกันบ้างนะครับ จะบอกว่ารุ่นเนี้ย X สามร้อย เนี่ย ตอนนี้เขาทำมาทั้งรีโมทแบบตัวใหญ่รีโมทตัวเล็กหรืออย่างมันเป็นโดรนพกพารีโมทเล็กเนี่ยกำลังกระทัดรัดเหมาะมือดี ปุ่มไม่มีอะไรมากเลยเห็นไหมมันไม่จำเป็นเลยต้องมีอะไรมาก มันจะซ่อนอยู่ในนี้หมด ตีลังกาก็กดตัวอ่า stick control stick บังคับทิศทางย้ำลงไปแล้วก็ตีได้เลย ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพวิดีโออยู่ในปุ่มเดียวกัน ถ่ายภาพนิ่งกดครั้งเดียววิดีโอกดค้างยาวๆนะครับ ส่วนการบังคับอ่าการ จูนหนีขึ้นของเสาสัญญาไอจอก็อยู่ตรงนี้ ในปุ่มเดียว Auto Landing Auto Take Off ก็อยู่ในปุ่มเดียว กดค้างมันจะบินขึ้นเอง กดค้างอีกทีจะบินลง ส่วนตัวนี้ก็เป็น trim ทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรต้องซับซ้อน เพราะว่ารุ่นนี้มันนิ่งอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีโหมดอะไรที่มันมาช่วยอะไรมากมาย หันมาหาเรามันก็นิ่งนะ บินบินเร็วๆก็ได้ อ่า จอก็สีสดชัดดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่มันมีแสงแดดด้วย แต่มันบ่ายแล้ว อาจจะแสงรบกวนนิดนึง ยังไงเดี๋ยวจะให้ดูว่าศักยภาพเขาเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนตอนนี้เปิดทุกอย่างแล้วนะครับ เรามาดูจอกัน อันนี้มันสว่าง แต่จะบอกว่าเลนกว้างมาก แล้วก็จอก็ชัดนะฮะ เนี่ยนะ คม มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ยังไงเดี๋ยวผม อ่า ให้ดูภาพตอนถ่ายจากโดรนแล้วในคอมอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวจะเริ่มบินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกดขึ้นบินอัตโนมัตินะ นิ่งไหมฮะ อ่ะ วางรีโมทได้เลย มันมันใช้ระบบอ่า optical flow sensor นะครับ นี่ลมมันจังกวนเห็นไหมลมแรงมากเลย มันพัดต้นไม้ มันจะมีไหลบ้างไม่เป็นไรเราบิน outdoor แต่ถ้าใน indoor เนี่ย มันไม่ไหลขนาดนี้นะ แต่นี่ก็ยังนับว่าไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะนะฮะสู้ลมสบายบินสูงๆได้เลย อ่า รุ่นนี้มันมีสองเกียร์ด้วยนะ อ่า ปรับได้จากรีโมทก็ได้จาก อ่า ถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi จากจอก็ได้นะ กดตรงนี้ลงไปตรงๆ นี่คือเกียร์หนึ่งนะฮะเห็นไหมมันจะเอียงเบาๆนะครับ แต่เกียร์หนึ่งก็สู้ลมได้แล้ว อันนี้เกียร์สองอ่า มันจะเอียงได้ดีขึ้น สู้ลมสูงก็ได้นะครับ เห็นไหมอันนี้เกียร์สองเลย อ่าสบายมากนะครับผมโอ้นก นกกวน <laughs> นกเต็มเลย นี่ลมค่อนข้างแรงฮะ ดูยอดไม้ นี่เขาสู้ลมให้ผมอยู่ อ่าจะกด record อ่า ตอนนี้กำลังบันทึกภาพนะครับ สู้ลมหน้าดูมันสู้เขาสู้ของเขาเองนะ ผมไม่ได้บังคับนะ ดูนกสินกตื่นหมดเลย <laughs> โอเค นะฮะ โอ้โห สวยมากเลยนะ มีนกโฉบด้วย <laughs> เสียงมาก อ่ะ เดี๋ยวจะบินมุมเท่ๆให้ดูนะครับ เซลฟี่ตัวเอง โอ้ย นกมาใหญ่เลย หันมาถ่ายตัวเองก็ได้นะฮะ อ่า ถ่ายวิดีโอ ปล่อยรีโมทเลยเห็นไหม นิ่งไหม ไม่น่าเชื่อว่าโดรนราคาหลัก ถ้ารุ่น Wi-Fi สามพันกว่า รุ่นมีจอ สี่พัน กว่าบาทเองทำได้อย่างไรหลักสองสามหมื่นเลยเนาะโอ้โห ของ XK ฮะ แบรนด์ XK เขาจะเป็นแบรนด์ค่อนข้างค่ายค่ายใหญ่ทำโดรนทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นปานกลางรุ่นพรีเมียมนะครับผม บินถอยหลังตาม บินถอยหลังออกจากเราไปเรื่อยๆ มุมสวยๆนะฮะ ทำได้สบายมาก นะครับ เอาสูงกว่านี้อีกไหมเอา จัดให้ UpperToys สักอย่าง มันเร็วตามมือเราเลยอ่ะ คนไทยชอบสูงสูง เนี่ย ตัวแค่นี้มันสู้ลมได้ขนาดนี้ก็สุดๆแล้วอ่ะผมว่านะ เนี่ยฮะสูงเลยนะ โอ้ยลมแรงมากเลย สู้ลมกันน่าดู เอามาแล้วกลับมาแล้ว อ่ะต่อไปจะเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับนี่นะ ก็ต่อผ่านมือถือได้เลยบังคับผ่านมือถือได้ด้วยนะครับขีดเส้นบินได้ มีระบบ วี อาร์ ก็คือใส่แว่น วี อาร์ Box ได้นะครับ นะ มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่าภาพ ตอนนี้มันมันสว่างมากมันเป็นแดดตอนบ่ายนะครับผมโอเค เปิดปิดปุ่มบังคับได้นะครับมีเกียร์สูงเกียร์ต่ำนะครับ นี่เลย นะครับปรับเกียร์สูงเกียร์ต่ำ จริงๆก็ปรับได้จากตัวรีโมทด้วยนะ อ่าแล้วก็ตีลังกาได้ขีดเส้นบินได้มีหมดนะฮะนี่ขีดเส้นบิน นะครับใช้บินไปทางไหนเห็นไหมเขาก็จะเป็นตามนั้นนะครับ อ่าต่อไปเราจะมาทดสอบการบังคับจากสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตกันนี่ผมเปิดปิดรีโมทเขาไปแล้วนะฮะ เจ๋งมากถ้าจากสมาร์ทโฟนนะ สามารถตั้งเวลาถ่ายรูปได้ด้วยอ่าหนึ่งวิสองวิสามวิ สามวิหรือว่าถ่ายเป็นเป็นช็อตถ่ายสามช็อตรัวต่อกันก็ได้ให้กดปุ๊บมันจะถ่ายโชว์โชว์โชว์สามใบ อ่า delay ก็คือตั้งเวลาถ่ายภาพสามวิหกวิเก้าวิ single snap ก็คือถ่ายกดครั้งหนึ่งต่อหนึ่งภาพนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาจะมาทดลองบินจาก อ่า สมาร์ทโฟนกันเลยขึ้นบินอัตโนมัตินะ นี่ไง นี่บังคับจากสมาร์ทโฟนเลยนะครับ นี่เลย อ่า นิ่งเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ ต่อไปจะขีดเส้นบินนะ ขีดเส้นบินเป็นซิกแซกแล้วกันเนาะไม่เป็นไรเลยขีดเส้นบินเป็นซิกแซกแล้วกัน ไม่ต้องบินสูงนะฮะ บินต่ำจะได้เห็นนะ นี่ เห็นไหม แต่อย่างที่บอกบังคับจากรีโมทอะดีที่สุดนะครับ บังคับจากโทรศัพท์มือถือมันจะยากหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาบังคับจากรีโมทรุ่น Wi-Fi กันบ้างแล้วจะบันทึกภาพความคมชัดความอะไรให้ดูว่า จะเท่ากับรุ่น FPV ไหม อ่าลงจอดอัตโนมัติจากสมาร์ทโฟน ลงแล้วนะครับ โอ้จอดแม่นเหมือนกัน โอเค G sensor ก็ได้นะ แต่ผมจะว่าคิดว่า G sensor มันบินยากมาก หมายถึงว่าเอียงตามโทรศัพท์เราอะต่อไปจะบังคับจากรีโมทแล้วนะครับ อ่ะต่อไปผมจะบินรุ่น Wi-Fi ด้วยรีโมทนะครับ ขึ้นบินอัตโนมัติแล้วกันเนาะอ่า โอเค นี่นะครับ อ่านิ่งๆเลยนะ โอเค ตีลังกาก็ได้เหมือนกันนะรุ่นนี้ นี่ไง ตีหลายตลบก็ได้ เห็นไหมต่อเนื่องเลยนะครับ เออจะบอกว่ารุ่นนี้เจ๋งมากเลย ถ้าอยู่ๆรีโมทคุณแบตหมดหรือสัญญาณหลุดอย่างเงี้ย เขาจะลงจอดแนวดิ่งให้เอง อ่ะจะปิดรีโมทให้ดูเลยนะ เขาจะลงจอดอัตโนมัติในแนวดิ่ง คอยดูนะ ปิดแล้วนะ ปิดไม่พอ เอาถ่านออกอีกเอานี่เลย เห็นไหมเด็ดมากรุ่นนี้สำหรับร้าน UpperToys แล้วไม่ธรรมดา จะบินสองลำให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ ในที่ผมคนคนเดียวบินสองลำเสี่ยงมาก โปรดอย่าทำตาม เรื่องปิดรีโมทก็อย่าทำตามนะ อย่าไปทดลองเองนะ แค่ทำให้ดูว่ามันมันเจ๋งขนาดไหนอ่ะผมจะบินให้ดู เอาลำ Wi-Fi ก่อนนะครับอ่าบินขึ้นไปแล้วก็วางรีโมท ต่อไปลำ FPV ลมก็มีกวนบ้างสองลำเลยเห็นไหมฮะ น่าเล่นไหม น่าเล่นมากนะครับผม นี่ปล่อยรีโมทวางเลย นะ น่าเล่นมากๆ ดูเลย อ่า มันไหลตามลมบ้างอย่า ก็ไม่เป็นไรแต่กล้าปล่อยรีโมทขนาดนี้ มันเจ๋งขนาดนี้ ผมว่าไม่แพงนะฮะ ราคาแค่เนี้ยนะ อ่ะ โอเค เอามากลับมาทีละลำ เพราะมีแค่สองมือ โอเค เอาลำมีจอลงก่อน เอาลำ Wi-Fi ยังอยู่นั่นอยู่เลย เอาเอามา เอากลับมานะครับ อ่าลงจอดเองก็ได้นะ ลงจอดอัตโนมัติก็ได้นะ อย่างที่ทำให้ดูไปแล้วนะ จะลังเลอยู่ใหญ่ <laughs> ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผม บินอย่างนี้เลยโอ้เขาเป็นหมื่นนี่ XK ถือว่าทำเทคโนโลยีมาพูดง่ายๆก็จะเอาเทคโนโลยีจากรุ่นใหญ่แหละมาใช้ แต่เขาทำได้ราคาถูกมากนะ Optical Flow Sensor นะ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ผมชอบมากๆเลยนะครับ บินถ่ายเองบินอะไรไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหแบบจะไหลไปทั่ว คือมันคุมง่ายมากนะฮะ ยังไงก็ลองพิจารณาดู เดี๋ยวต่อไปเราจะมาสรุปความคุ้มกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปความคุ้มค่าของ X รุ่น XK x300 ซีรีส์ใหม่นี้กันนะครับ ผมว่าบินสนุกทั้งรุ่น Wi-Fi และรุ่นมีจอนะ แต่รุ่นมีจอถ้าเราบินไกลๆมันก็จะช่วยได้เยอะขึ้น มองภาพเขาเรียกว่า real time ได้ได้ได้ดีขึ้น อ่า ราคาก็หนีกันไม่เท่าไหร่ประมาณ ห้าหกร้อย บาท รุ่นมีจอจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท รุ่น Wi-Fi จะอยู่ที่ สามพัน กว่าบาท ที่อ่าที่ทุกคลิปผมจะไม่พูดไปเลยว่า สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย สี่พันสองร้อย สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ผมจะไม่พูดระบุเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีราคาเนี่ยเหมือนทองอะครับนะ มันมีขึ้นขึ้นลงลง ถ้าผมต่อรองบางล็อตผมต่อรองโรงงานได้ได้ได้ถูกลง ผมก็จะขายลูกค้าในราคาถูกลงอ่ะแต่ถ้ามันมาแพง มันก็ไม่ได้ไปปรับให้มันแพงกว่าราคาที่กำหนดหรอกฮะ ราคาก็จะเข้ากับราคาที่กำหนดไว้ใน rate ที่ที่เคยกำหนดไว้ในเว็บหรือที่แจ้งคุณนั่นแหละ แต่ถ้ามันถูกลงก็จะลดให้ถูกลงอย่างนี้มากกว่า อย่าสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมไม่พูดราคาไปเลย เพราะอย่างนี้ครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเองนะ โอเค ส่วนส่วนโดรนเนี่ยโดรนที่เป็นเขาเรียกว่าความซับซ้อนขนาดนี้มี optical flow sensor อะไรอย่างเงี้ย ก่อนเลือกซื้อเนี่ยต้องดูให้เป็นและดูให้ดีนะครับ เช็คดีๆนะ บอกไว้เลย พวกเนี้ยมันเป็นระบบซับซ้อนขนาดลำละหลายๆหมื่นอ่ะ ถ้าดูไม่เป็นอ่ะ ยังมีปัญหาเลยนะ อ่า แต่ถ้าซื้อกับเราเนี่ย ให้วางใจไว้ได้เลยว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ย ผมดูให้ท่านอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบโอ้ยมันเสียก็ส่งไปไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ UpperToys ลูกค้าทุกท่านที่เคยซื้อกับเราจะรู้ดีนะครับ ไปเช็คได้ที่ Facebook UpperToys เลย ผมจะทดสอบก่อนส่งให้ทุกรุ่นทุกลำแล้วก็ทุกระบบจริงๆนะฮะรุ่นไหนมีระบบอะไรบ้างทดสอบให้ทุกระบบถ่ายคลิปทดสอบเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของลูกค้านะครับ เพราะว่าไม่ใช่โอ้ยอยู่ๆแบบ คุณสั่งรุ่นนี้เอาผมมีรุ่นนี้อยู่ใส่กล่องไม่ได้เปิดอะไรมาดูมันเลย เอาส่งไปเลย ถ้าของมันไม่เสียคุณก็โชคดีไปเหมือนถูกลอตเตอรี่ แต่ถ้ามันเสียขึ้นมาเนี่ย คือคือผมเข้าใจนะ มันมันไม่ใช่ว่าซื้อของจะกี่บาทก็ตามได้ของเสียนะเราอยากเล่นอ่ะเนาะซื้อไปแล้วเล่นไม่ได้ซื้อไปทำไมถูกไหมกับ UpperToys วางใจเรื่องนี้ได้เลย ส่วนเรื่องบริการหลังการขาย อ่าถ้าคุณไปบินตกบินเสียอะไรจากคุณเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพอบินเสียใครจะซ่อมให้ต้องทิ้งเลยไหมไม่ต้องห่วงซื้อกับ UpperToys ถ้าเป็นอาการที่แบบอ่าอย่างเช่นเช็คมอเตอร์เปลี่ยนใบพัดเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนมอเตอร์อะไรเงี้ยผมทำให้ได้ แต่ถ้าหนักๆถึงขั้นแบบไปตกนงตกน้ำบอร์ดเสีย ผมมีทีมช่างผู้ชำนาญอยู่นะครับ ช่างท่านเนี้ยท่านทำงานมาเกี่ยวกับ RC มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ส่วนเรื่องราคาอะไรงี้ ไม่แพงก็อาจอาจจะนิดๆหน่อยๆค่าแรงท่านไปอะไรนะนะครับ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเราไม่แพงอยู่แล้ว ถ้าเป็นลูกค้าเราเราจะ support เป็นอย่างดี แต่ถ้ามีหลายทีที่ อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อ คุณซื้อจากที่อื่นมาหรืออะไรอย่างนี้ แล้วมาให้เราซ่อมให้เนี่ย เราต้องขอเราต้องขอเอาคิวลูกค้าเรามาเป็นอันดับแรกนะ เพราะว่าลูกค้าผมก็เยอะมากนะครับผม ลูกค้าผมต้องมาก่อนอย่างที่ผมบอกนะ อันนี้เรียนพูดตรงๆเลย ทุกทุกที่แหละ เราต้องบริการลูกค้าเราก่อนอยู่แล้วนะ เพราะเขา ให้ความเอื้อเฟื้ออุดหนุนเราเนาะเขาช่วยเหลือเราเราก็ต้องช่วยเหลือเขากลับนะครับ เป็นการตอบแทนกัน แต่ถ้าท่านมานอกร้านมาโอเคมาให้เราช่วยดูได้ แต่ราคาอะไรอย่างเงี้ย ค่าซ่อมค่าแรงมันอาจจะสูงกว่าของนอกร้านนะ ต้องบอกไว้เลย ตรงนี้มันเป็นธรรมดาอยู่นะครับ เงื่อนไขธรรมดาของทุกสินค้าที่เขามี โอเค ความคุ้มค่าเขาเนี่ย อ่ะ <laughs> ยังไม่ถึงเรื่องความคุ้มค่าสักทีเลย ได้แต่ได้แต่คุยเรื่องว่าบริการหลังการขายเป็นไงอ่ะโอเค ให้มั่นใจได้นะ ความคุ้มค่าเนี่ยผมว่า มัน มันคุ้มมากอ่ะเออไม่รู้จะสรุปยังไง คือพูดง่ายๆว่าคุ้มราคามากอ่ะ ราคาแบบไม่ถึงห้าพันอ่ะ แล้วมันได้ optical flow ขนาดเนี้ย บินนิ่งขนาดเนี้ยนะครับ การ์ดกันใบก็สามารถถอดเองได้ใส่เองได้ไม่ต้องใช้น็อตเลยนะ อ่า เป็นโดรนที่บินได้เร็วนะครับ สู้ลมได้ดี มีจอให้ในตัวรุ่น Wi-Fi ก็ ใช้จอโทรศัพท์ได้ อ่ะ ดูให้ชัดๆอีกทีครับ อยู่ที่คุณจะเลือกนะ รีโมทเล็กราคาประหยัดกว่าก็หลักร้อยแหละแต่ก็จะกี่ร้อยก็ต้องดูราคานะตอนนั้นอีกที รีโมทใหญ่ใหญ่ขึ้นอ่าจับเหมือนจับถนัดมือขึ้นไหมก็ไม่แน่ใจเพราะเล็กมันก็ถนัดสำหรับผมนะ ก็ดูเอาอ่ารีโมทใหญ่มี headless mode การหลงทิศรีโมทเล็กมีเปิดปิดไฟที่ขาโดรนได้นะครับผมอ่าจำแค่นี้ง่ายๆ Headless Mode เนี่ยผมคิดว่าโดรนรุ่นเนี้ยเขานิ่งมากอยู่แล้ว ถามถามถามว่าถ้าพี่บังคับ คือมันไม่ยากอ่ะหันหาตัวเองมันก็ไม่ไม่ไม่แกว่งไปไหนอ่ะอ่าถ้าพี่คือคือไม่ยากเลยแต่ถ้าต้องการความสะดวกมากขึ้นก็เอา Headless Mode ไปแต่ถ้าต้องการแบบเฮ้ยทำไมต้องจ่ายอีกขึ้นอีก หลายร้อยก็เอารีโมทเล็กไปมันง่ายทั้งคู่นะครับอ่าให้เลือกเอานะว่าจะเช่าแบบไหนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับร้าน UpperToys อ๋อมีอีกอย่างหนึ่ง บอกเลยว่ารุ่นนี้กล้องชัดมากนะอย่างที่บอกเช็คให้ดีๆระบบต่างๆมันนะซับซ้อนมากก่อนจะซื้อนะฮะ เอ่อสามารถติดตาม ร้านของเราได้ที่ Facebook UpperToys เว็บไซต์ UpperToys อ่าแฟนเพจ UpperToys หรือ search ใน Google ว่า UpperToys ก็ได้อีกอย่างหนึ่งมีลูกค้าหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าใหม่นะ ถามแล้วว่า คือคือเข้าใจอ่ะซื้อของออนไลน์อ่ะบางคนก็โดนมาไงโดน โดนสั่งซื้อแล้วไม่ส่งของมาอะไรอย่างนี้ ให้มั่นใจเราได้นะผมมีทะเบียนการค้าจดถูกต้องตามกฎหมายนะครับทะเบียนการค้าออนไลน์ แผนที่บ้านมีหมดตามบัตรมีมีลูกค้ามารับหน้าร้านก็เยอะส่งไปต่างจังหวัดทั่วประเทศก็เยอะ ญี่ปุ่นก็ส่งมาแล้วส่งไปลาวก็ส่งมาแล้วนะครับผมให้วางใจเราได้ส่งของชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์มีอะไรปรึกษากันได้นะซื้อจากไหนยังไงมาเล่นไม่เป็นโทรมาคุยกับผมได้นะครับแต่อย่างที่บอกเรื่องการซ่อมก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะซื้อจากร้านเราเราจะดูแลให้เป็นอันดับแรกราคาก็จะ อ่าเป็นราคาของลูกค้าเราบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์หมายถึงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเลยผมก็ไม่คิดตังค์นะเออจับ บัตรกีอะไรให้นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมไม่เอาเงินหรอกถ้าเป็นลูกค้าผมนะ โอเคต่อไปก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเราเสมอมาเราจะพยายามทำคลิป ออกมาให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ทดลองทุกรุ่นให้มันครบออปชั่นที่สุดนะครับผมมั่นใจคุณภาพมั่นใจ UpperToys ครับขอบคุณครับ